รถหรู Premium มีเข้ามาแล้วค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะ RX สองเจ็ดศูนย์ ตัว Lexus หาอยู่บอกเลยมีเข้ามาแล้วสดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเรานะคะ รถ SUV รถหรู Premium นะคะ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ นะคะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ Premium ราคาสุดพิเศษค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญคันนี้นะคะ ออกศูนย์ Lexus Thailand เลยอ่าคันนี้ที่ได้เข้ามานะคะ จะเป็นสีดำๆเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะจะเป็นสีบรอนซ์เงินครอบด้วยโครเมียมนะคะ เอกลักษณ์ของตัวเขา มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง สี่ จุดเลยทีเดียว แล้วไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เนาะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีครอบโครเมียมแบบนี้เนาะแล้วส่วนตัวขอบยางนะคะ แน่น ๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ครอบด้วยโครเมียมเหมือนกันมาพร้อมกับด้านล่างนะ ตัวกันกระแทกของเขานะคะ ไฟนี้คือเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำรับประกันตัวรถให้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์จุดรักษาความปลอดภัยถึง สี่ จุด โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ตัว RX สองเจ็ดศูนย์ นะคะ คันนี้เราก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วย นี่เลยนะคะ ด้านท้ายของเขาบอกเลย body ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ยาว คันนี้เป็นรถบ้าน SUV ด้วยนะคะ ด้านหลังจุของได้เยอะแบบจุใจแน่นอน ที่สำคัญตัวเบาะนะคะ สามารถพับลงได้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรระนาบเดียวกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีออปชันอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะมาค่ะ เราเข้ามาดูภายในกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะพามาดูออปชันสำหรับตัวโฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ ภายในบอกเลยว่าใหม่สะอาดมากนะ คอนโซลหน้าจะเน้นเป็นในส่วนของสีดำทั้งหมดเลย ช่องใส่ของนะคะ ทุกอย่างนะ ปกติมากแล้วก็จะมีชั้นต่างๆ อยู่ด้านในซ่อนไว้ด้วยนะคะอ่ะถือว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ส่วนจอด้านหน้านะคะ อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ จุดแอร์ก็จะมี สี่ จุดสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกใช้งานในส่วนของฟังก์ชันของเขาได้เลยเป็นพวก media เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จะเป็นโหมดแอร์ออโต้นะคะ ที่เขาให้มา แล้วก็จะเป็นเกียร์นะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ map เมนูนะคะ แล้วก็จะมีจอย controller นะคะ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้ตรงนี้เลยนะ ส่วนเบรกมือของเขาจะอยู่ที่เท้านะคะ ลูกค้าฝั่งซ้ายมือเนาะ ด้านหน้าไอ้บ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัย multifunction สองฝั่ง แล้วก็จะมีในส่วนของลายไม้นะคะ ที่เขาให้มาส่วนหนังข้างๆนะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมเลยลูกค้าขาเป็น push start เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วยฝั่งคนขับนะคะ ส่วนตัวเบาะบ้างดีกว่าแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว sense memory นะคะ แล้วก็จะมีกระจกเนาะให้ลูกค้าเลือกปรับใช้งานได้เลยนะคะ จะอยู่ด้านขวามือฝั่งคนขับ ส่วนตัวเบาะบ้างดีกว่าเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งนะคะ ที่เขาให้มาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล บอกเลยว่าสวยหรูดูแพงมากนะสำหรับคันนี้ ส่วนฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่เขาให้มาคือใช้งานได้ปกติเลยนะ ด้านล่างบ้างดีกว่าพรมดักจับฝุ่น อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาเราก็ให้ พร้อมไปกับตัวรถด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ารถ SUV คันนี้จะนั่งสบายไหม แล้วก็ความเรียบร้อยข้างหลังเป็นยังไงไปชมค่ะ มาค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่มันเป็น SUV ที่บอกเลยนะคะ Lexus ใครหาอยู่ มันเป็นรถที่นั่งสบายมากเนาะ และที่สำคัญนะคะ ตัว body ตัวรถนะคะ เขาค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรแหละนะ แต่ว่าไม่ได้ดูเทอะทะจนเกินไป ส่วนออปชันที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็ม นั่ง feel ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแยกซ้ายขวาชัดเจน แล้วก็จะมีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่พักแขนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกันกับสีเบาะเลยนะคะ เหมือนกันช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง แล้วนี่ด้านหน้าอายนะ จะเป็นแอร์ปรับซ้ายขวานะคะสำหรับด้านหลังโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่เขาให้มานะ ส่วนพรมก็พรมก็ให้มาแบบรอบคันนะคะ ตัวเบาะด้านหลังบอกเลยว่าเนียนกริบนะ ใช้งานน้อยที่สำคัญดูแลรถดี รถสวยรถดีมากนะสำหรับคันนี้แล้วก็รับประกันตัวรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำรับประกันตัวรถ รับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีนะคะ คันนี้นะคะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม กับคันนี้ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ เครื่อง สองจุดเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ Premium ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ออกศูนย์ Lexus แท้นะคะจัดไฟแนนซ์ง่าย กู้ยอดได้ค่อนข้างสูง ใครที่สนใจเข้ามาชมได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงฝาก Lexus คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย